สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ก็เป็นวันที่ 7แล้ว วันที่ 7 วันที่ 7 เดือนธันวา 2564 เดี๋ยวจะพาแวะเยี่ยมชมนะครับพอดี ฝั่งนู้นผมเห็นเป็นจุดอะไรก็ไม่ทราบ เราไม่ได้มีเจตนา ให้ดูปฏิบัติหน้าที่ อันนี้เป็นการตรวจขันวินัยจราจร เส้นข้างหน้านี้ไปหนองเสือข้างหน้านี้ไปหนองเสือ ข้างหลังนี้ มาจากวัดธรรมกายนะครับเนี่ยอันนี้มุ่งหน้าอันนี้มาจากวัดธรรมกาย มุ่งหน้ามาเข้ามาเจอจุดกวดขัน ตามป้ายนะตามป้ายเป็นจุดกวดขันวินัยจราจร เป็นของสภ.คลองหลวง ตามป้ายเลยครับ เป็นของสภ.คลองหลวง กวดขันวินัยจราจรเส้นนี้ปกติเรารถมันก็ติดอยู่แล้วนะ เพราะว่า คืออะไร ปกติกวดขันวินัยจราจรเนี่ยจะใช้อะไรเอ่ยใช้จราจรใช่ไหม ใช้จราจรแต่ตอนนี้ผมเห็น มีหมวกทองมีสัญญาบัตรหลายท่านนะครับ แล้วรถว่างก่อนครับผมจะข้ามไปให้รถว่างก่อนเดี๋ยวจะพาไปดูป้ายผู้ควบคุมด่าน รถเยอะรถเยอะเส้นนี้นะครับไม่น่าตั้งหรอกจริง โอเครถว่างแล้วไปได้150 เมตร ดูอันนี้เป็นมุ่งหน้ามาจาก ตลาดไทย เห็นไหมเห็นปริมาณรถไหม ปริมาณรถที่มุ่งหน้ามาจากตลาดไทย มาปุ๊บ เจอป้ายหยุดตรวจนะครับ มีกลวยอยู่ 1 2 3 4 5 6 6 อัน 7 อัน กลวยอยู่ 7 อัน ก็เป็นสภ.คลองหลวงอะไรครับถนนมีทั้งหมด3 เลน ถนนมี1 2 3ถนน3 เลนนี้ปิดไปเลนนึงปกติเลนนี้ก็จะไว้จอดรถอยู่แล้ว เห็นไหมฮะ ปกติเลนเนี้ยจะไว้ จอดรถอยู่แล้ว มันก็จะเหลือ2 เลนนะครับ ถ้าเหลือ2 เลนแล้วรถเยอะรถเยอะๆอย่างเงี้ยเนี่ยรถเยอะๆจำนวนรถเยอะๆอย่างเงี้ย ถ้าเกิดมีการเรียกรถเนี่ยผมบอกเลยว่าติดยาวยันนู่น นะ พามาแบ่งปันบรรยากาศ โอ้สารวัตรคุมด่านเองเลยเหรอ มีป้ายผู้ควบคุมด่าน สารวัตรควบคุมเองเลยครับ อันนี้เบอร์ผู้บังคับการ พลตำรวจตรีชุมพลชาญชนะโยธิน เนี่ยป้ายที่ถูกต้องจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือป้ายที่ถูกต้องนะ ป้ายถูกต้อง พันตำรวจตรีเนี่ยพันตำรวจตรีสิงหา เฟืองแก้วเนี่ย เป็นสารวัตรจราจรสภ.คลองหลวงนะครับ ถ้าใครมีอะไร จะสงสัยจะร้องเรียนก็โทรไปได้เบอร์นี้ อันนี้เป็นเบอร์ของสารวัตรจราจรสภ.คลองหลวง ก็จะมีรถอยู่หนึ่งคัน รถ ก็จะมีกลวยอยู่1 2 3 4 5 6กลวย6คันถนน3เลน ซึ่งถนน3เลนเนี่ยเลนเนี่ยเขาจะปิดไว้อยู่แล้วเลนเนี่ย เพื่อเอาไว้ให้จอดรถจอด มันจะมีร้านค้าอยู่ข้างถนนนะเส้นนี้จะมีร้านค้าอยู่ข้างถนน และรถเขาจะจอดซื้อของกัน ซึ่งเลนเนี้ยปกติเราก็จะไม่วิ่งอยู่แล้วนะครับ จะวิ่งเลน2แล้วก็เลน3ถ้าเกิดมาตั้งเงี้ยแล้วปิดเลน2เลน3ดูการจราจร นะฮะ ไม่รู้ว่าสารวัตรมาหรือเปล่า สารวัตรคงไม่มาถ้าสารวัตรมาสารวัตรเดินมาคุยกับผมแล้ว ไม่รู้ว่าสารวัตรมาหรือเปล่าแต่ไม่แน่นะ เขาจะมีรถอยู่2คันเจ้าหน้าที่ก็จะมา สัญญาบัตรเยอะมาก1 2 3 4มีสัญญาบัตรอยู่4คนนะครับแล้วก็มีจราจร1คน มีหมวกทอง1คน ตอนนี้ยังไม่ได้เรียกรถนะน่าจะกำลังเพิ่งมาตั้งยังไม่ได้เรียกกำลังเพิ่งมาตั้ง ก็มาแบ่งปันบรรยากาศนะครับ การตั้งจุด ถ้าตามป้ายนะเอาตามป้ายเลยเป็นจุดกวดขันวินัยจราจรนะครับ จุดกวดขันวินัยจราจร สถานีตำรวจภูธรคลองหลวง ตามป้ายเลยนะ ไม่รู้ว่าสารวัตรมาหรือเปล่าแต่สงสัยว่ายังไม่มานะครับถ้าสารวัตรมาสารวัตรมาคุยแล้ว แต่อันนี้ยังไม่มาผมเชื่อว่าสารวัตรยังไม่มาหรอก น่าจะเป็น ผู้ใต้บังคับบัญชามาก่อนนะครับ อันนี้ว่าทำอะไรเอ่ย ไม่นะนี่ปั๊มน้ำมันเนี่ยปั๊มเชลกำลังสร้างใหม่ ถ้าใครมาเส้นนี้ก็นะครับ ดูบรรยากาศ ขอโทษนะผมไม่เห็นคอมเมนต์นะ เพราะว่าถ้าเกิดตอนไลฟ์สดเนี่ย กล้องมันจะไม่ได้อยู่แนวตั้งมันจะอยู่แนวนอน ถ้ากล้องอยู่แนวนอนปุ๊บมันจะไม่เห็นคอมเมนต์ขึ้นนะครับขอโทษที่ขณะไลฟ์สดในเพจเกรียงไกร ไทยอ่อนจะไม่ได้เห็นคอมเมนต์นะครับเลยตอบคอมเมนต์ไม่ได้ขอโทษด้วยนะครับ ส่วนนะครับ ถ้าเกิดท่านสารวัตรสิงหามาแล้วก็ ฝากดูเรื่องการจราจรนิดนึงนะครับเส้นนี้มันเป็นการจราจรที่แบบโอ้หนาแน่นคับคั่ง ให้ดูเนี่ยอันนี้คร่าวๆอันนี้ยังไม่ได้ตั้งนะ ตั้งแล้วแต่ยังไม่ได้เรียกตรวจเนี่ยให้ดูสภาพการจราจรเบื้องต้นก่อนว่ามันเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะ รถเยอะมากรถวิ่งไปวิ่งมาเยอะมากเห็นไหมพอเขามาเจอเขาก็ชะลอชะลอชะลอ บางครั้งนี่อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ถ้าเกิดการมาเรียกรถประมาณนี้เนี่ย ถ้าเกิดมาตั้งอย่างนี้แล้วเรียกรถเนี่ยใช่ไหม และอีกอย่างหนึ่งนะฮะ มันไม่มีกล้อง ไม่มีกล้อง CCTV หรือกล้องที่ตั้งหน้าด่านไม่มีกล้องนะ ปกติแล้วมันต้องมีกล้องหน้าด่านหลังด่านแล้วก็กล้องตรงที่เรียกตรวจมันต้องมีกล้องนะครับ เพราะว่าเวลามันเกิดอุบัติเหตุมาเนี่ย บางคนเนี่ยเขาไม่มีพยานหลักฐานเขาเลยไม่สามารถ ไปเรียกว่าอะไรนะ ไปกล่าวโทษเจ้าหน้าที่ได้ เพราะบางครั้งเนี่ยการเรียกรถกระทันหันเนี่ยมันจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ พอเกิดอุบัติเหตุปุ๊บส่วนใหญ่แล้ว จุดตรวจหรือ จุดกวดขันวินัยจราจรเนี่ย จะสลายหายไปภายในเพี้ยวพริบตานะ แล้วประชาชนที่รับเคราะห์ที่เกิดอุบัติเหตุเขาก็ไม่รู้จะไปทำยังไงกับใครใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมันมีกล้อง CCTV มีการบันทึกภาพนะในการขณะปฏิบัติหน้าที่ แล้ว พอเกิดอุบัติเหตุมาก็เอากล้องนั้นไปยืนยันว่าต้นเหตุจริงๆในการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดมาจากอะไรใครเป็นคนทำเริ่มต้นนะใช่ไหมฮะ เพราะการที่มาเรียกรถอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมถนนมันเหลือ2เลนอะ แล้วถนน2เลนนี่ผมถามว่า จำนวนปริมาณรถดูดินะ เส้นคลองหลวงหนองเสือเนี่ยปริมาณรถมันเยอะอยู่แล้วทุกวันนะ เพราะรถพ่อค้าแม่ค้าที่ออกมาจากตลาดไทยตลาดอายาลาเนี่ยจะต้องมุ่งหน้ามาเนี่ย มุ่งหน้ามาเพื่อจะขึ้นมอเตอร์เวย์เห็นไหมฮะข้างหน้าผมนี่เป็นมอเตอร์เวย์นะ เส้นนี้รถจราจรจะเยอะมากนะครับ แล้วเวลาเนี่ยมันเป็นเวลาเร่งด่วนก็คือ8 โมง ช่วง8 โมงช่วงไม่ต้อง8 โมงอ่ะช่วงตั้งแต่6 โมงขึ้นมาเนี่ย6 โมงถึง9 โมง 10 โมงเนี่ยมันจะเป็นชั่วโมงเร่งด่วนนะครับ ชั่วโมงเร่งด่วนปกติแล้วนู่นฝั่งนู้นนู่น ฝั่งนู้นจะมีจราจรยืนจับ รถติดเวลาอันนั้นขาเข้านะ ขาเข้านี่ ยืนจับ รถติดเวลาอยู่ฝั่งขาเข้าฝั่งนู้นหน้าปั๊มแก๊สอ่ะ แต่วันนี้ มีสองฝั่งเลยก็คือ ฝั่งขาออกเป็นการจุดเป็นการตั้งจุดกวดขันวินัยจราจรนะครับส่วนขาเข้าฝั่งนู้นหน้าปั๊มแก๊ส เป็นการ เรียกรถ ผ่าเวลา นะครับ ก็จราจรสภ.คลองหลวงนะครับปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัด ขยันขันแข็ง นี่ขนาดยังไม่ได้เรียกนะเพราะว่ารถแค่เห็นป้ายแล้วก็เห็นตำรวจยืนเนี่ยเขาก็ตกใจละต่างคนต่างแตะไฟเบรกแล้วเห็นไหมป๊อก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  เพราะฉะนั้นนะครับเนี่ยไอการเรียก150 เมตรหรือว่า ให้ประชาชน เตรียมตัวทันหน่อยเนี่ย มันใกล้เกินไปนะ กลวย5 อันแล้วก็ป้ายหยุดตรวจเลยเนี่ยมันใกล้เกินไปนะครับมันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ไม่บ้าอะไรหรอกแต่มันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ นะครับ เพราะตามระเบียบเนี่ยมันต้องให้ประชาชนมองเห็นได้ชัดนะภายในระยะ100 เมตรก็ได้เอานะ ไม่ใช่ว่าขี่มาปุ๊บเจอกลวย4 อันแล้วก็เจอป้ายแล้วตำรวจเรียกเลยเงี้ย มันเสี่ยงให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็ฝาก ท่านสารวัตรด้วยนะครับ ในการ ตั้งจุดตรวจ กวดขันวินัยจราจรเนาะ มัน ไม่รู้ดิไม่รู้จะพูดยังไง ก็เอาเป็นว่ามันเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของท่านแล้วกันเนี่ย นะ ผมเชื่อเลยว่าถ้ามีกล้องนะ เอากล้องมาตั้งตรงนี้สักตัวนึงนะ แล้วก็ตั้งไปบริเวณหน้าด่านนะตั้งเข้าไปตรงบริเวณที่ตั้งกลวยกั้นนะฮะ คอยจับ เหตุการณ์ตอนที่มีการเรียกรถตอนที่มีการเรียกตรวจเนี่ยคอยจับภาพว่ามัน เขาปฏิบัติหน้าที่กันยังไงเพราะว่าผมเชื่อเลยว่า ถ้าการจราจรขนาดนี้นะเนี่ยการจราจรขนาดนี้ทุกคนต่างใช้ความเร็วมาเอาเร็วตามกฎหมายกำหนดแล้วกัน วิ่งผมให้วิ่งแค่80อ่ะเนี่ย ผมให้วิ่งแค่80พอวิ่ง80มากันดีๆปุ๊บแล้วมาพากันมาชะลอตรงจุดตรวจนะครับแต่คนข้างหลังไม่รู้หรอกว่าเขาเบรกอะไรกัน บางคนก็เพลินไง และไม่การถ้าเกิดมาเลน3เนี่ยเลน3มันต้องตีเข้าเลน2นะตีเข้าเลน2ถ้าตีเข้ากระทันหันเนี่ยถ้าเกิดอุบัติเหตุ เชื่อผมไหมว่าด่านหายนะถ้าเกิดอุบัติเหตุตรงหน้าด่านนี่เชื่อผมไหมว่าด่านหาย การตั้งนะครับ ถ้ามันตั้งตามระเบียบคำนึงถึงความปลอดภัยคนใช้รถใช้ถนนคำนึงถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ที่มาปฏิบัติหน้าที่นะครับ อันนี้เราไม่ว่ากันนะเพราะมันไม่ได้สร้างภาระให้ใครมันเป็นการกวดขันวินัยจราจร แต่ถ้าเกิดการจราจรมันคับคั่งรถเยอะ แล้วมันเป็นพื้นที่เสี่ยงอันตรายนะ เสี่ยงไหมดูเอาเองนะครับเสี่ยงไหม เวลาที่น่าจะกวดขันผมว่าน่าจะเป็นสักประมาณ บ่ายโมงนะ สักประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสามอะไรเงี้ยอันนั้นเป็นช่วงเวลาที่รถพ่อค้าแม่ค้าเขากลับกันหมดแล้ว การจราจรมันก็อาจจะว่างๆมันอาจจะ รถโล่งๆหน่อยใช่ไหมฮะ ก็น่าจะได้แต่อันนี้ท่านเล่นชั่วโมงเร่งด่วนเลย ท่านเล่นชั่วโมงเร่งด่วนเลยสงสัยกำลังตั้งแต่ยังไม่มีการเรียกนะแต่สักพักอาจจะมีการเรียกนะครับ ฝากท่านสารวัตรสิงหาด้วย ช่วย ดูแลเคสนี้หน่อยนะครับ ข้างหน้านู้นเป็นการเรียก รถผ่าเวลาเนี่ย ฝั่งขาเข้านี่เป็นการเรียกรถผ่าเวลา ฝั่งขาออกเป็นการเรียก กวดขันวินัยจราจร พี่ไปพี่โดนแน่ พี่ไปพี่โดนแน่ฝั่งนู้นเป็นการกวดขันวินัยจราจร ฝั่งนี้เป็นการเรียกรถผ่าเวลาเนี่ยสองฝั่งเลยบริการประทับใจสภ.คลองหลวง ได้ตั้งกล้องแล้ว ตั้งกล้องแล้วขอพาไปดู การเรียกรถ ผ่าเวลานะฮะอันนี้ฝั่งขาเข้านะ เมื่อกี้ฝั่งขาออก เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ข้อเวลาสัก3 นาที ผ่าเวลาเนี่ย ผ่าเวลาเนี่ยรถทัวร์ผ่าไหมครับ รถทัวร์ขนาดใหญ่เนี่ยเขาเรียกผ่าเวลาไหมครับ หรือรถ6 ล้อเนี่ยเขาเรียกผ่าเวลาไหมครับ อันนี้ผมถามไม่ใช่ผมไม่รู้ อันนี้ขาเข้านะ ขาเข้า ซึ่งจริงๆแล้วการ ที่บอกว่าอะไรนะ ที่บอกว่าเรียกว่าอะไรนะ นี่เห็นไหมฝั่งนี้เป็นการเรียกรถผ่าเวลาเห็นไหม บริการทุกระดับประทับใจ นู่นเห็นไหมรถตำรวจจอดอยู่ข้างๆนู่น2 คันใช่ไหม 3 คันก็มีตำรวจปฏิบัติหน้าที่อยู่3 คัน นี่ ฝั่งนี้เรียก ผ่าเวลาฝั่งนู้นเรียกกวดขันวินัยจราจร ก็ บริการทั้งสองฝั่งนะครับ ชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ย ชั่วโมงเร่งด่วนนะ ควรที่จะตั้งจุดกวดขันวินัยจราจรหรือควรที่จะอำนวยการจราจร ทำเป็น question mark ไว้ แล้วหาคำตอบเองนะครับ ชั่วโมงเร่งด่วนนะครับการจราจรติดขัด คนใช้รถใช้ถนนเยอะ ควรที่จะ ตั้งจุด กวดขันวินัยจราจรหรือควรที่จะออกมาอำนวยการจราจร ตั้งเป็น question mark ไว้จุด แล้วไปหาคำตอบเอง เนี่ยรถติดเนี่ย อันนี้รถติดนะ มันเป็นชั่วโมงเร่งด่วนที่พ่อค้าแม่ค้าหรือประชาชนทั่วไปหรือ คนที่ไปรับส่งลูกไปโรงเรียนนะครับ เขาจะใช้ถนนเส้นนี้เยอะมาก รถมันติด แต่มีการเรียก ผ่าเวลานี้เข้าใจได้ นะครับแต่ ถ้าเกิดการเรียกนั้นมันทำให้มีผลกระทบกับประชาชนคนที่เขาไม่รู้เรื่อง นะครับ ก็คือประชาชนทั่วไปที่เขาใช้รถใช้ถนนเนี่ย ทุกคนต่างต้องการความสะดวกความรวดเร็ว และในเมื่อมันเกิดการจราจรติดขัดอย่างเงี้ย เอาจริงๆเลย นิยามของคำว่าตำรวจจราจรเนี่ย มีหน้าที่อะไรผมไม่รู้นะ ผมแค่ตั้งคำถามไว้เฉยๆ ควรที่จะ มาอำนวยการจราจรหรือไม่หรือควรที่จะไปคอยเรียกออกใบสั่ง กรณีที่เจอรถผ่าเวลา หรือไม่อันนี้ผมไม่รู้ <coughs> ผมแค่ ตั้งคำถามเฉยๆ ก็ฝากนะครับ หลายๆท่านที่ ดูไลฟ์นะครับ ช่วยกันคิดวิเคราะห์แยกแยะ เหตุการณ์ความเหมาะสม ในการปฏิบัติหน้าที่ ผมไม่ได้กล่าวหาไม่ได้กล่าวล่วงนะครับ แค่อยาก ให้ประชาชนที่เข้ามาดูไลฟ์สดเนี่ย วิเคราะห์ แยกแยะ นะครับ ว่าเหตุการณ์จริงๆในปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไอการจราจรติดขัดแบบนี้ ควรที่จะอำนวยการจราจรหรือว่าควรที่จะกวดขันวินัยจราจร เพราะว่าช่วงเวลา หลังจาก 7:30 นไปแล้วเนี่ยนะครับการจราจรเส้นนี้จะติดขัด รถจะเยอะมาก นะ มันน่าจะมีอะไรที่มัน เรียกว่าอะไรอ่ะคนที่มีส่วนรับผิดชอบนะครับในการอำนวยความสะดวกในการใช้รถใช้ถนนเนี่ย ควรที่จะมาอำนวยความสะดวก มากกว่าหรือเปล่า เป็นคำถามไม่เฉยนะเป็นคำถาม มันอาจจะไม่มีคำตอบแต่มันเป็นแค่คำถาม ตอบได้ก็ตอบนะครับตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ผมก็ตั้งคำถามของผมไปเรื่อยงั้นแหละ เพราะผมเชื่อว่าประชาชนหลายๆคน คิด อยากได้คำตอบเหมือนกับผมนะแต่ไม่รู้จะไปถามใคร <laughs> แต่อย่าไปถามสิรินะ อย่าไปถามสิริสิริก็ไม่มีคำตอบ หรือถ้าโปรแกรมมันทันสมัยนะถ้าโปรแกรมมันทันสมัยถ้าสิริสามารถตอบได้ก็ดีนะ ใช่ไหม ก็โอเคนะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี้แล้วกันแบ่งปันบรรยากาศ เราไม่สามารถไปก้าวล่วงหรือไปกีดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ได้ มีหน้าที่แค่นำเสนอนะครับ อะไรที่มันมีประโยชน์ก็แชร์อะไรที่คิดว่ามันไม่มีประโยชน์ไม่ได้สร้างอะไรให้สังคมดีขึ้นก็ไม่ต้องแชร์ดูเฉยๆนะครับ ง่ายๆสังคมจะดีได้อยู่ที่ตัวคุณ ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่พวกผมทำมันมีประโยชน์กับสังคมก็แชร์ไป ถ้าคิดว่าสิ่งที่ผมทำมันไร้สาระไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องแชร์กดเลื่อนผ่านแค่นั้นเองขอบคุณทุกคนแจ็คแซ่ล้อเพจนักรบด่านเถื่อนและเพจเกรียงไกรไทยอ่อน วันนี้ขอกล่าวคำสวัสดี ขออนุญาตนะครับขอโทษขออภัย ด้วยความเคารพสิ่งที่ผมนำเสนอ ถ้ามันไปทำให้ใครเดือดร้อน หรือไปก้าวล่วงถึงใครนะครับ ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะทำเช่นนั้นเพียงแค่อยากนำเสนอเพื่อให้มันมีผลประโยชน์เพื่อให้ประชาชนได้ผลประโยชน์จากสิ่งที่ผมทำเท่านั้นเอง หวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะครับโอเค อ๋อ ข้างหน้ามีอุบัติเหตุ เราจะมาดูกันว่า จะมี เจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวกไหม เพราะมันมีอุบัติเหตุทางจราจร เราจะมาดูกันว่าจะมีเจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวกไหมใช่ไหม เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปตั้งจุดตรวจได้ไปตั้งจุดกวดขันวินัยจราจรได้ ไปยืนดักรถผ่าเวลาได้ ถ้ารถเกิดอุบัติเหตุ ในเขตรับผิดชอบเนี่ย จะมีเจ้าหน้าที่ ตำรวจมาอำนวยการจราจรไหมนะข้างหน้านี่ข้างหน้านี่ อยู่ห่างผมไปประมาณ100 เมตร100 เมตร100 เมตรแป๊บหนึ่ง อันดับแรกเลยก็จะมีรถมูลนิธิเห็นไหมรถมูลนิธิมาแล้วโอเค อันดับแรกรถมูลนิธิมาก่อนเลย ขวามือครับ นี่ขวามือผมนะฮะ นี่รถมูลนิธิมาแล้ว เป็นอุบัติเหตุ ชนท้าย3คันรวดนะครับ <coughs> 3คันรวด คันแรกเป็น ไฮลักซ์วีโก้ คันที่2เป็น ไฮลักซ์รีโวคันที่3เป็นโตโยต้าอัลติส3คันรวดครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอก ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือพนักงานจราจรสักคนมาอำนวยความสะดวก นะครับยังไม่มีนะ ยังไม่มีสักคนครับ มีแต่ประชาชนนั่งคุยกันเอง <laughs> แต่ดีหน่อยมีรถ มูลนิธิ มาอำนวยความสะดวกให้เมื่อกี้มาเมื่อกี้เลย มาตอนที่ผมหันกล้องเมื่อกี้เลยจอดปุ๊บเพราะว่าเมื่อกี้แซงผมไปเมื่อกี้นี่ แต่ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ จราจรมาอำนวยความสะดวกนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่จราจรต้องเอากำลังไปตั้งจุดกวดขันวินัยจราจร นะครับกำลังส่วนหนึ่งก็เอาไป ยืนดักรถผ่าเวลา กำลังส่วนหนึ่งก็ต้องเอาไปที่จุดกวดขันวินัยจราจรเนาะ ก็เลยทำให้ เจ้าหน้าที่ขาดแคลนนะเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอที่จะมาอำนวยความสะดวก ในบริเวณที่เกิดเหตุ อันนี้เราเข้าใจได้เผื่อหลายคนไม่เข้าใจผมอธิบายให้ฟัง โอเคนะครับขอบคุณทุกคนวันนี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามันมีประโยชน์ก็แชร์นะครับถ้าไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องแชร์ตามนั้นเนาะ ไม่ได้มีเจตนาที่จะไป ละเมิดใครไม่ได้มีเจตนาที่จะไปก้าวล่วงใคร สิ่งที่ผมทำนี่คือเพื่ออยากให้สังคม ได้ประโยชน์ ได้ความรู้ ได้เห็นอะไรต่างๆนะครับ หวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะครับขอโทษขออภัยที่ไปก้าวล่วงคนอื่นหรืออาจจะ ตั้งใจก็ได้หรืออาจจะไม่ตั้งใจก็ได้นะครับ ด้วยความเคารพอย่างสูงแจ็คแซ่ล้อสวัสดีครับ